มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน ขนมจีนน้ำเงี้ยว บางบางคนรู้จักว่าน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่มันเป็นของทางเหนือเนาะพี่น้อง เอ่อ คันแม่นภาคอีสานน้ำเงี้ยว หรือว่า น้ำยา เอ่อ ต้นงิ้วผาบ้านเรา เขาเจ้าเอาไว้ข้างในเกสรของมันนั่น มาตากแห้งแล้วมาเฮ็ด เป็นน้ำยาขนมจีน เป็นออกมาน้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยว ภาษาอีสานก็ น้ำยาขนมจีน น้ำงิ้วน้ำงิ้วประมาณนี้ล่ะบักงิ้วบ้านนอกบ้านบ้านเราเอิ้นบักงิ้วเนาะ บักงิ้วผาเพิ่นว่า นี่ เอาไส้ในมันมาตากแห้ง ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำยาของเพิ่นเพิ่นก็เอาหมูสับ หมูสับแล้วมาตับมีกระดูก เครื่องปรุงของเพิ่น แต่ว่า เครื่องปรุง แม่นุบ่รู้รายละเอียดอาจสิมีถั่วเน่านำ ทางเหนือเขาเจ้าเอิ้นเนาะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไอ้ บักงิ้วบักงิ้ว เกสรของมันอยู่ข้างใน ถ้วยใหญ่ปานนี้สิกินหมดบ่พี่น้อง ชุดหนึ่งนี่น่าสิประมาณ ห้าสิบหกสิบ แซ่บแซ่บ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำงิ้ว กระดูกอ่อนหมู บ่ได้กินบ่ได้กินหลายปีแล้ว แต่กี้ไปทำงานอยู่เชียงรายพี่น้อง ไปทำงานอยู่เชียงราย นายจ้างเพิ่นเฮ็ดให้กิน วันหยุดเพิ่นเฮ็ดหม้อใหญ่ๆเนาะ วันหยุดสิบ่เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดขนมจีนหม้อเดียว หมู่ หมู่ลูกลูกเพิ่นมา มากินนำพร้อม อาหารพิเศษเนาะมื้อมื้อมื้อวันหยุดเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮ็ดหม้อเดียว ผู้ใดไปผู้ใดมาก็มาตักผู้ละถ้วยผู้ละถ้วย มื้อนั้นก็ นี่แหละอาหาร ตอนแรกกินเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว มีหมู่มีหมู่ทางเหนือเขาพาไปกิน แต่กี้บ่รู้จักหรอกพี่น้อง คันบ่ได้พ้อหมู่ทางเหนือ บ่รู้เลยว่าน้ำยาขนมจีนเป็นจั่งใด น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยว บ่เผ็ด ถ้าถ้าบางคนก็บางคนก็ใส่พริกผงอีกเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นุใส่ บ่ใส่อีกแล้วบ่ปรุงบ่ได้ปรุงหยังเลย แต่แต่อ่า ปีปี ปีหกสาม หกสอง มาอยู่นี่ล่ะ ประมาณหกสามหรือหกสองนี่ แต่กี้นายจ้างเพิ่นอยู่นี่อยู่บ้านนำอยู่เนาะ เวลาอยากกินออกไปซื้อย่างไปพู้นออกคลองตันไปพี่น้อง ลงไปทางคลองตัน ชุดละห้าสิบบาท ซอยหยังดอกจำบ่ได้ คนเหนือ คนเหนือโดยแท้แท้ ถ้วยใหญ่ขนาดนี้สิกินหมดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอแต่กินได้ครึ่งหนึ่ง บ่หมดดอกพี่น้องแต่เริ่มอิ่มแล้ว ว่ามันถ้วยใหญ่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าอิ่มแล้วคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง